Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ 13 พฤษภาคม 2025 วันที่ 133 วิธีรับมือกับช่วงเวลาที่สิ้นหวัง ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ 60 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 ผู้วินิจฉัยบทที่ 16 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 17 ข้อที่ 13 พระธรรมยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 45 ถึงบทที่ 8 ข้อที่ 11 ผมจำได้ดีถึงตอนที่ได้สัมภาษณ์ริกและเควอร์เรน ผู้นำคริสตจักรเซดแบ็กจากอเมริกา ที่การประชุมผู้นำของเราที่ Royal Albert Hall ในลอนดอน เวลาผ่านไป1 ปี หลังจากการเสียชีวิตอย่างน่าสะเทือนใจของลูกชายของพวกเขา ด้วยการจบชีวิตตนเอง ขณะมีอายุได้เพียง 27 ปี พวกเขาได้แบ่งปันประสบการณ์ว่า พระเจ้าสามารถทำงานแม้ในความพังทลายของชีวิตเราได้อย่างไร เคเล่าว่า เราแน่นอนว่ารู้สึกว่าชีวิตของเราพังทลาย เมื่อลูกชายของเราเสียชีวิต แต่หนึ่งในสิ่งที่ช่วยยึดโยงฉันไว้กับชีวิตและความหวังคือความเชื่อที่ว่า พระเจ้าไม่ได้ทรงหมดหนทางในความพังทลายนั้น พระเจ้ายังคงทำงานตามแผนการแห่งความรักของพระองค์ แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนั้น ฉันอาจจะซบหน้าร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดและน้ำตา ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่ฉันเชื่อว่าด้วยการช่วยเหลือจากพระเจ้า ฉันสามารถลุกขึ้นได้อีกครั้ง มีความหวัง มีการเริ่มต้นใหม่ พระเจ้าทรงสร้างความงามจากความเศร้า พระองค์ทรงนำความดีออกมาจากความชั่วร้าย พระองค์ทรงมีชัยเหนือความตาย ฉันจะยึดเกาะพระเจ้าด้วยทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันจะวางใจในความดีของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 60 ข้อที่ 3 ดาวิดพูดถึงช่วงเวลาที่สิ้นหวัง มีบางครั้งในชีวิตที่ทุกอย่างดูเหมือนจะแย่ไปหมด บางทีแม้แต่ตอนนี้ คุณก็อาจกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่สิ้นหวัง อาจเป็นเรื่องสุขภาพ การสูญเสียคนที่รัก การแตกสลายของความสัมพันธ์ ปัญหาการงาน ความยากลำบากในครอบครัว ปัญหาการเงิน หรือหลากหลายปัญหาที่ทับซ้อนกัน แต่แม้ในช่วงเวลาที่สิ้นหวัง คุณก็ยังสามารถพบคุณธรรมสำคัญ3ประการคือ ความเชื่อ ความหวัง และความรักได้เสมอ บางครั้งดูเหมือนว่าประชากรของพระเจ้ากำลังพ่ายแพ้ ในขณะที่มีการฟื้นฟูครั้งใหญ่ในหลายส่วนของโลก เช่น แอฟริกาและเอเชีย แต่ในยุโรปตะวันตก เราพบสถิติว่า มีการเข้าร่วมคริสตจักรกลับลดลง คริสตจักรปิดตัวลง และความเชื่อคริสเตียนถูกผลักออกไปอยู่ชายขอบของสังคม ดาวิดใช้ภาพของแผ่นดินไหว เพื่ออธิบายถึงความสิ้นหวังและความไม่แน่นอนที่พวกเขาเผชิญ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 60 ข้อที่ 2 กล่าวว่า พระองค์ทรงทำให้แผ่นดินไหวหวั่น ทรงให้มันแตกแยกออก ขอทรงซ่อมรอยแตกของมัน เพราะมันสั่นสะเทือน ภาพเปรียบเทียบเดียวกันนี้ยังใช้ได้อยู่ในทุกวันนี้ เพื่ออธิบายความวุ่นวายในทุกด้านของชีวิต เช่น วิกฤตในตะวันออกกลาง สงครามในยูเครน ความไม่มั่นคงของเศรษฐกิจและสถาบันต่างๆ การแต่งงาน ชุมชน และการเมือง ล้วนถูกมองว่ากำลังสั่นคลอนและแตกร้าว แต่เรายังมีความหวังอยู่ ดาวิดเขียนในข้อ 4 ว่า แต่พระองค์ทรงประทานธงให้บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์เพื่อชูขึ้นเพราะเหตุความจริง พระเจ้าทรงกำหนดสถานที่ ซึ่งประชากรของพระองค์จะพบที่ลี้ภัยภายใต้การปกป้องของพระองค์และมั่นใจในพระเจ้า แม้ในยามสิ้นหวัง ในหนังสือผู้วินิจฉัย เราเห็นแซมสันซึ่งเป็นผู้นำอิสราเอลเป็นเวลา 20 ปี เขาเป็นหนึ่งในวีรบุรุษแห่งความเชื่อ แม้ว่าเขามีจุดอ่อนที่นำไปสู่การผิดศีลธรรม ทั้งการนอนกับโสเภณีและการหลอกลวง ในที่สุดเขาก็ท้าทายพระเจ้าด้วยการไม่เชื่อฟังอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งพระยาเวห์ทรงละจากเขาไปแล้ว หลังจากถูกล่อลวงอย่างต่อเนื่อง แซมสันยอมแพ้และบอกความลับแห่งพละกำลังของเขาแก่เดลิลา เธอตัดผมของเขาและพละกำลังของเขาก็หมดไป แซมสันเมื่อถึงจุดสิ้นหวังในชีวิตของเขา เขาถูกจับกุม ตาบอด และเหล่าผู้จับกุมกำลังจะประจานเขา ท่ามกลางความสิ้นหวัง แซมสันอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงประทานกำลังแก่ข้าพระองค์อีกเพียงครั้งเดียว และพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานแห่งความเชื่อของเขา แม้หลังจากความล้มเหลวทั้งหมดของเขา พระเจ้ายังคงตอบคำร้องของแซมสัน ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร และไม่ว่าคุณจะทำอะไรมา ไม่มีวันสายเกินไปที่จะหันกลับมาหาพระเจ้า ในพระกิตติคุณยอห์น เราเห็นหญิงที่ถูกจับในการล่วงประเวณี เราอาจเดาได้ว่า เธอคงรู้สึกสิ้นหวังอย่างแท้จริง เธอต้องเผชิญกับความอับอาย ความรู้สึกผิด และความกลัวการถูกประหารชีวิต แต่พระเยซูได้ทรงตอบเหล่าผู้กล่าวหาด้วยคำพูดที่ชาญฉลาดที่สุด ในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 7 ว่า ผู้ใดในพวกท่านที่ไม่มีบาป ก็ให้ผู้นั้นเอาหินขว้างเธอก่อน และแม้เหลือเพียงพระเยซูกับหญิงผู้นั้นตามลำพัง พระองค์ตรัสว่า เราก็ไม่เอาโทษเจ้าเช่นกัน จงไปเถิด และจากนี้ไปอย่าทำบาปอีก พระเยซูไม่ได้ตัดสินหรือประณามเธอ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้เพิกเฉยต่อความบาปของเธอ พระองค์แสดงความสมดุลที่สมบูรณ์ระหว่างความเมตตาและความจริง ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสิ้นหวังที่สุดในชีวิต คุณได้เห็นพระเจ้าทำงานในความพังทลายนั้นอย่างไรบ้าง และบทเรียนจากประสบการณ์ดังกล่าว ช่วยคุณเผชิญกับความท้าทายในปัจจุบันได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นที่ลี้ภัยในยามสิ้นหวัง เราขอบคุณสำหรับพระเมตตาที่ไม่ทรงประณามเรา และพระคุณที่เปลี่ยนแปลงเรา ขอทรงช่วยให้เราวางใจในความดีของพระองค์แม้ในยามมืดมิด ขอให้เรามีความเชื่อเหมือนแซมสันที่ร้องทูลต่อพระองค์ในยามเลวร้ายที่สุด และขอให้เราได้แสดงความเมตตาต่อผู้อื่น เหมือนที่พระเยซูทรงทำ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ